สวัสดีครับ จากสำนักแต่ง GODTOWA นะครับผม วันนี้นะครับสำนักแต่ง GODTOWA นะครับ เราก็จะมีหัวข้อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ Alphard Vellfire นะครับผมว่า คุณนั่งรถแล้ว เวียนหัว มึนหัวหรือว่าเป็นปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน แล้วมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ ถ้าใครนั่งแล้วไม่เวียนหัว ยังไงก็ตอบคอมเมนต์ตอบคำถามหน่อยว่าไม่เวียนหัวเนาะแต่ถ้าคนที่ดูแล้วมีปัญหาเวียนหัว ก็ช่วยตอบว่าเวียนหัวมึนหัว รถโคลงด้วยนะครับผมอ่า ซึ่งช่วงล่างของรถ Alphard Vellfire นะครับ ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ ครับ ก็จะเป็นตัวช่วงล่างแบบ torsion beam นะครับผม แต่ตัวปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ ในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วงล่าง multi-link นะครับ ซึ่งแต่ละช่วงล่างก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าใครเคยใช้รถ Alphard ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ แล้วมาใช้ Alphard ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ ก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งแต่ละช่วงล่างก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยจะมาคุยเกี่ยวเรื่องของช่วงล่าง ว่าทำไม ลูกค้าบางท่าน ขับรถแล้ว รู้สึกเวียนหัวมึนหัว รถโยกเยกไปมา บางคนทำไมขับแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย อ่า หรือเวลาขับเร็วๆ แล้วเรารู้สึกว่าพวงมาลัยมัน control ลำบากมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่ง ก็ มีลูกค้าบางท่านไม่รู้สึกอะไรเลย ขับปกตินิ่งเลย แต่บางคนบางท่าน ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันขับแล้วมันโยกเยก ไม่รู้จะไปทางไหน ควบคุมลำบากนะครับผม อาการนะครับที่ลูกค้าบางท่านนะครับ เกิดอาการก็คือ เวียนหัวมึนหัวรู้สึกโคลงเคงกับรถนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ หลักๆเลยอะครับ รถอัลพาร์ดนะครับ ก็คือเป็นรถตู้ ซึ่งความสูงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูง ถ้าใครเคย feeling ขับรถนั่งรถเก๋งมานะครับ ก็จะรู้สึกที่เวลามานั่งกับรถ Alphard มันมีความแตกต่างกันนะครับ แต่มันก็อยู่ที่ย่านของความเร็วด้วย ยิ่งวิ่งเร็ว มันก็ยิ่งโค้งเพราะมันก็มีแรงต้านของลมนะครับ ที่ด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วก็พื้นถนน ยิ่งพื้นถนนที่มันไม่เรียบนะครับ มีขรุขระนะครับ จะสังเกตได้เลยว่ารถของ Alphard เนี่ยโยกไปโยกซ้ายโยกขวาเลยครับ เพราะจุดศูนย์ถ่วงของรถมันค่อนข้างที่จะสูง แต่ถ้าเรานั่งรถเก๋ง จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำนะครับ การโยกเยกมันก็จะน้อยลงอ่าอย่างนี้เป็น รถ Alphard นะครับ Alphard ก็คืออย่างนี้ สูง มันก็โยกปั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 กนะครับพอถนนบ้านเราก็ไม่เรียบอยู่แล้วนะครับ ก็มีหลุมมีบ่อ มีรูดระนาดเล็กน้อยนะครับ วิ่งเร็วๆมันก็ตึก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 แต่ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำ การโยกมันก็จะน้อยลงนะครับผมตัวถังมันก็จะบิดตัวน้อยลง ซึ่งมันก็มีวิธี การแก้ปัญหา ของตัวเจ้าตัวรถ Alphard นะครับ ได้หลายวิธีนะครับ ตามความต้องการของลูกค้า ตามแบบฉบับของลูกค้าที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะบางคนต้องการความนุ่มนวลเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องการแข็ง ก็จะใส่พวกกันโคลงพวกค้ำต่างๆนะครับ แต่บางคนต้องการขับเร็วๆ ต้องการความ แน่นกระชับเข้าโค้งเลี้ยวโค้งเนี่ย เข้าโค้งแบบสบายๆ นะครับ ก็คือเปลี่ยนโช้คนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนโช้คนะครับ ซึ่งโช้คมันก็มีหลายประเภทหลายแบบนะครับ แต่เปลี่ยนโช้คแล้วเนี่ยความนุ่มนวล มันจะเท่าเดิมไหม ผมก็ฟันธงได้เลยครับ ไม่เท่าเดิมมันก็แลกกันบ้าง แต่ก็ต้องดูว่าความคุ้มค่าที่เราแลกมาแล้วเนี่ย มันคุ้มค่ากับลูกค้าไหม เรื่องของการเปลี่ยนโช้คนะครับ ค่าการเปลี่ยนโช้คเนี่ยก็คือ เวลาเปลี่ยนแล้วเราได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่เอาข้อดีก่อนนะครับผมก็คือหนึ่งเรื่องของระยะเบรกนะครับ มันก็จะสั้นลง เพราะโช้คมันจะไม่ยวบยาบนะครับผมเวลาเบรกมันก็ จะปึ๊บเบรกได้เลยนะครับ หน้าสัมผัสก็จะเต็มที่จะไม่ยวบเหมือนกับโช้คตัว standard นะครับผม อันที่สองนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือช่วงล่างก็จะรู้สึก firm ขึ้นนะครับ เวลาวิ่งเร็วๆเพราะรถมันจะไม่โยกเยก เพราะว่าตัวโช้คอัพนะครับ มันมีแรงต้านนะครับ ต่อต้านกับตัว ถนนนะครับผมอ่า มันก็จะทำเวลาเข้าโค้งหรืออะไรเงี้ยครับ การคืนตัวของโช้คอัพมันก็จะดีกว่าโช้คที่มัน ย้วยรถที่มันนุ่มนวลนะครับ แต่มันก็จะแลกมาด้วยความแข็งเพิ่มขึ้นมา ซึ่งความแข็งพวกเนี้ย เราก็ไม่มีเครื่องมือวัดนะเนาะ ว่าโช้คตัวนี้มันมีความแข็งเท่าไหร่ อันนี้ก็คือมันก็เป็นการโฆษณาการตลาดของแต่ละยี่ห้อแต่ละแบบนะครับผมอ่า แล้วก็เปลี่ยนโช้คข้อดีอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าใครที่เปลี่ยนเป็นโช้คแบบ ปรับเกลียว ปรับแบบสตับนะครับ ข้อดีก็คือมันก็จะสามารถปรับให้รถมันสูงต่ำได้ มันก็จะทำให้รถดูสวยงามมากขึ้นถ้าใครใส่ล้อแม็กใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับผม ซึ่ง ตัวนี้ก็ต้องมาคำนวณกัน แล้วก็มาทดสอบกันว่าอันไหนคุ้มค่ากับกันนะครับ อย่างสมมติเราเปลี่ยนโช้คคายาบ้าที่เป็นตัวสปอร์ต ความแข็งมันก็อาจจะเพิ่ม ขึ้นมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่การ ขับขี่ความหนุบหนึบนะครับ การเกาะถนน การโคลงเคง มันก็อาจจะเพิ่ม ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็เหมือนเราไปกิน ข้าวราดแกงครับ บางคนก็บอกอร่อย ร้านนี้อร่อย บางคนก็บอกว่าไม่อร่อย ซึ่งตัวนี้แล้วจริงๆแล้วนะครับ มันก็เกิดจาก การใช้งานนะครับ พื้นฐานการเติมลมหรืออะไรแล้วแต่ ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าลูกค้า ไปฟังเพื่อนมา บอกว่าโช้ครุ่นนี้มันดี แต่พอเรามาใช้ไม่ดี สุดท้ายก็ต้องขายโช้คตัวนี้ทิ้งไป เพราะมันไม่ตอบกับการใช้งานของเราได้นะครับ ส่วนเรื่องค้ำตัวถังนะครับ หรือกันโคลงนะครับ ค้ำตัวถังเนี่ย บางรุ่นก็มี ติดมาให้แล้วนะครับ แต่เหล็กอาจจะเส้นเล็กนิดหน่อยนะครับ เนี่ยขนาดนี้ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่มันก็จะใหญ่ การรับแรงก็จะมากขึ้น ก็ช่วยเรื่องของป้องกันไม่ให้รถมันบิดตัวโยกไปโยกมาครับ มาโยกไปด้วยนะครับผม อ่า ซึ่งตัวนี้นะครับ ค้ำเนี่ย ถามว่าช่วยตอบโจทย์ได้ไหม ก็ผมว่า ถ้าลูกค้าต้องการความนุ่มนวลอยู่นะครับ คือไม่ไม่ได้ไอ้นั่นมาก ค้ำ ชุดค้ำเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์เรื่องของการ ทรงตัวนะครับ ความแน่นของรถเนี่ยน่าจะมีมากขึ้นนะครับ เพราะ มันช่วยไม่ให้รถเนี่ยมันโยกเยกไปมานะครับผม ซึ่งข้อดีของค้ำเนี่ย ก็ถือว่า คุ้มค่าเพราะหนึ่งราคาไม่แพงครับ ถอดออกได้ง่ายนะครับผม คือมองมองเป็นแค่ชิ้นเหล็กชิ้นเดียวเนี่ย แต่อย่างน้อยนะครับ มันก็ช่วยเพิ่มสมรรถนะได้นะครับ ไม่งั้นรถแข่งก็คงไม่มีครับ แต่พอใส่ค้ำเข้าไปเยอะๆครับ มันก็จะเกิดอาการกระด้าง เพราะว่ารถไม่มีการบิดตัว แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันได้ก็อาจจะประมาณ ความกระด้างอาจจะเพิ่มมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประสิทธิภาพในการป้องกันไม่ให้รถมันโคลงเคง มันอาจจะเพิ่มถึง ห้าสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเรารับกับตัวนี้ได้ไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วมันจะนุ่มเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ มันก็อาจจะเพิ่มมานิดหน่อย แต่ถ้าคนที่มีความรู้สึก แบบ ริวจิตสัมผัสนะครับ <laughs> ก็ก็อาจจะรู้สึกได้แต่ถ้าคนที่แบบนั่งธรรมดาก็อาจจะไม่รู้สึกเลยก็ได้นะครับผม ปัจจัยอื่นๆนะครับก็เรื่องของน้ำหนัก คนนั่งนะครับยิ่งนั่งเยอะนะครับรถก็อาจจะโคลงน้อยลงเพราะน้ำหนักเราก็ไปกด ที่ตัวรถนะครับเพื่อให้มันแนบนะครับอาการโยกเยกก็จะน้อยลงนะครับอ่าตัวนี้น้ำหนักก็สำคัญนะครับแล้วก็เรื่องของลมยางนะครับเพราะบางท่านก็อาจจะเติมลมยาง ผิดวิธีหรือผิดตามสเปคบางท่านเติมห้าสิบบางท่านเติมยี่สิบอะไรเงี้ยครับแต่เฉลี่ยคร่าวๆถ้าเป็นล้อ standard ก็อยู่ประมาณสามสิบห้านะครับถ้ายี่สิบก็อาจจะอยู่ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบนะครับผมซึ่งเราก็คอยดูนะครับเรื่องลมยางก็มี ผลเหมือนกันนะครับที่จะทำให้รถเด้งไม่เด้งนะครับ อ่า แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของช่วงล่างถ้าเป็นรถมือสองนะครับอาการชึกเสื่อมของโช้คเดิมนะครับ มันก็จะแสดงอาการได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเพราะโช้คอาจจะรั่วหรืออะไรเงี้ยครับถ้าใครที่มีรถมือสองนะครับแล้วขับแล้วมันมีปัญหาก็แก้ที่โช้คก็ดีครับผมแต่ถ้าเป็นรถมือหนึ่งผมก็แนะนำเป็นพวกกันโคลงพวกค้ำนะครับ นะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์พวก ไอแหวนรองตามจุดต่างๆที่ญี่ปุ่นเขาฮิตกัน พวกเมจิกคอล่าอะไรเงี้ยครับ พวกนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับผมก็เคยลองใส่ดูแล้วเหมือนกันซึ่งตัวนี้ครับมันก็เลยเป็นปัญหาหนัก ที่ทางสำนักแต่งGODTOWAนะครับจะพยายาม ที่จะทำยังไงก็ได้ไม่ให้ลูกค้าเสียเงินฟรีนะครับ เราก็เลยต้องหาวิธีว่าจะทำไงก็คือเราก็มีรถตัวอย่างให้ลูกค้าได้ทดลองว่าพี่ใส่โช้คตัวนี้แล้ว feeling มันจะประมาณนี้นะ หรือพี่เป็นยี่ห้ออื่น feeling มันก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่รับได้หรือเปล่า นะครับหรือ ถ้าไม่ต้องการความแข็งแต่ใส่กันโคลงแล้วใส่พวกค้ำไปแล้ว มันดีกว่าเดิมไหม การบิดตัวน้อยลงกว่าเดิมไหมแต่เมื่อการบิดตัวมันน้อยลงมันก็อาจจะมีการกระด้างแต่กระด้างก็หมายถึงว่าความแข็งนะครับพอรถมันไม่มีการบิดตัวมันก็ลงปึ้งเลยมันจะไม่โยกไปโยกมานะครับซึ่งตัวนี้ถ้าลูกค้าได้ลองลูกค้าได้ ทดสอบจากรถจริงถนนจริงลูกค้าก็จะสามารถตัดสินใจได้เลยซึ่งตัวนี้ก็คือเป็น วิธีการหนึ่งนะครับที่ จะมาช่วยลูกค้าแก้ปัญหาเกี่ยวเรื่องของ รถมีปัญหาเรื่องโคลงหรือโยกเยกหรืออะไรเงี้ยเพื่อลูกค้าเป็นคนได้ทดสอบเองอันนี้คือเป็น point ประเด็นสำคัญเพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอย่าไปฟังว่าเฮ้ยอันนั้นมันดีนะ ถ้าเราไม่ได้ลองเองถ้าคนนั่งไม่ได้ลองนั่งเอง เราก็จะไม่รู้ไงครับเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันจริงๆครับผม feeling ของ แต่ละ การขับขี่ของแต่ละคนแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกัน ถูกไหมนะครับมันก็เลยทำให้เวลาเรานั่ง รถแล้ว มันรู้สึกมันโยกเยกก็เพราะว่าแต่ละคนแบบบางคนก็นั่งไม่เป็นไรเลยไม่รู้สึกเลยดีเยี่ยมเลย อันนั้นก็ถือว่าโชคดีไปนะครับแต่ตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีการโคลงบ้างเล็กน้อยเพราะว่ารถ มันเป็นรถตู้รถมันค่อนข้างที่จะสูงกว่ารถเก๋งถ้าเราเคยนั่งรถเก๋งแล้วไม่นั่งรถตู้ก็จะเห็นความแตกต่างกัน นะครับผม ซึ่งอนาคตนะครับเราก็อาจจะมีแบบทดสอบว่าลูกค้าควรจะเปลี่ยนโช้คหรือไฟค้ำหรือว่าจะทั้งสองแบบเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะไปวิเคราะห์ มีทดสอบด้วยถ้าลูกค้าเข้ามาที่ร้านมีแบบสอบถาม การใช้งานนะเพื่อเป็นวิเคราะห์เบื้องต้นว่าเฮ้ย พี่น่าจะเหมาะสมกับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของอาการโคลงหรือเกี่ยวกับเรื่องของช่วงล่างอะเนาะแล้วก็มีแบบสอบถามให้ให้ตอบ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยว่าอ๋อ ขั้นแรกน่าจะเปลี่ยนโช้คก่อนใส่ค้ำก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ่า แต่ถ้ายังไงนะครับ ถ้าลูกค้านะครับมีปัญหาเกี่ยวพวก ช่วงล่างเนี่ยครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องลอง เพราะว่าสำคัญคือถ้าเราไม่ได้ลองแล้วอะครับเพราะว่าความรู้สึกของแต่ละท่านนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับผม คือผมไม่อยากให้ลูกค้าบางท่านเสียเงินฟรีนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ได้ลองแล้ว แล้วเนี่ยฟีลลิ่งการขับขี่มันก็จะไม่ไม่เหมือนกัน เราก็อาจจะได้ของที่ไม่ถูกต้องถูกใจนะครับผม ก็ ยังไงนะครับ ท้ายคลิปนี้ครับถ้าลูกค้านะครับ ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือมีปัญหาข้อสงสัยนะครับเกี่ยวเรื่องของรถ Alphard Vellfire ก็สามารถสอบถามได้นะครับที่สำนักแต่งก็จะว่างเราครับ เรายินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับ บางอย่างรู้ก็จะบอกครับไม่รู้ก็จะแจ้งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับผม ยังไงต้องช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าเฮ้ยคลิปเนี้ยทำแล้วมันมีคุณภาพนะครับก็ต้องกดไลค์เลยนะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม เพราะเราก็ ความหวังก็อยู่ที่ท่านผู้ชมเนี่ยครับถ้า feedback มันดี เราก็จะมีกำลังใจครับตั้งใจทำเพื่อให้ ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับแต่ถ้ายังไงนะครับมันไม่ดียังไงก็ติชมกันมาได้นะครับเราก็พยายามจะปรับปรุงนะครับพัฒนานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำคลิปนะครับที่มันตรงจุดนะครับตรงความต้องการของลูกค้านะครับผมก็ยังไงนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ลูกค้านะครับที่เข้ามาหาที่ร้านนะครับเป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับ ส่งรอยยิ้มให้ผมนะครับแม้เราจะไม่เคยเจอหน้ากันแต่พี่อาจจะเจอผม ในคลิปนะครับผมยังไงก็ฝาก อืม อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมอ่าได้รู้ว่าพี่ได้ดูคลิปผมแล้วนะครับโยกหน่อยครับมือขวาอ่านะครับผมยังไงนะครับวันนี้ครับสำนักแต่งก็จะว่านะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผม บ๊ายบาย